กำลังไปเนี่ยครับกำลังออกจากประโคนชัยครับ ตกแล้ว ตกไม่รู้มันอาจมันเหมือนมันตกหยุดแล้วนะพี่ บ้านกวดตกไหมบ้านกวด
หยุดแล้วตกหยุดแล้ว
อ๋อไปถึงบ้านแล้วบ่นั้น
ถึงแล้วนี่
ฮะ
จอดที่บ้านนี่ละ
อ๋อครับ นึกว่าไปลงบ่อดินเลย
โอ้ยฝนตกอ่ะ
<laughs> แล้วทีมงานเขาวิ่งกันอยู่ที่ไหนทีมงานฝนไม่ท่วมบ่
ถึงนี่แหละจอดแล้ว
จอดแล้วฝนท่วม เอาฝนมาด้วยมั้งนี่ตกมาตั้งแต่นู่นเลยออกจากคูเมืองมาล่ำเลย เปียกมาตลอดทางแล้ว ฮะ
เรานี่แหละทางอยู่บ้านนี่ละ
ครับครับ
เสี่ยตินโทรมานะคะ เพราะว่าวุ้นตามตูด เสี่ยตินมาจากที่ซื้อรถฝนตกหนักมากค่ะ เพราะว่าขากลับเราต้องเอาคนขับ กลับไปส่งที่คูเมืองด้วยนะคะเสี่ยตินจะได้ไม่ต้องไปเพราะมันก็ไกล วุ้นกับตีเล็กก็เลยอาสาจะเป็นคนไปส่งคนขับรถที่เขามาส่งรถเสี่ยตินนะคะ ตอนนี้ฝนตก เพิ่งหยุด ระหว่างทางฝนตกหนักมากตกมาตั้งแต่คูเมือง มาหยุดตอนเข้าบุรีรัมย์แล้วก็ลินลินปล่อยๆ ไม่รู้ว่าอีกกี่กิโลนะคะจะถึงบ้านเสี่ยติน อีกกี่กิโลตี อีกกี่กิโล
ประมาณ20 โล
ปาด ไกลอยู่เนาะ
จากบ้านมาก็100 กว่าโล นี่มาแต่ใส่เนาะ
จอดถามเขาว่ามาจะใส่
เราถามเขาเดี๋ยว
เบิ่งฟ้าติล่ะพี่น้อง ฝนตกตลอดทางขับแห้งบ่ได้ถนนลื่นอันตราย คนจวดตอนนี้เบิดสิทธิ์แล้ว ทีมงานก็ไม่ได้วิ่งแล้วฝนตก แต่ถ้าไม่ได้รับคนขับรถเสี่ยตินวุ้นก็อาจจะนอนที่นี่ก็ได้ ตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำแล้ว 4 โมง 5 โมงแล้วมั้ง กว่าจะถึงบ้านก็คงจะดึก ตอนนี้เราก็จวดต่อค่ะ อีก 20 กว่ากิโลจะถึงบ้านเสี่ยติน คลิปนี้ก็ไม่มีสาระค่ะ ให้มาดูบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ไปรับคนขับรถนะคะ ไว้มาต่อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เป็นหยัง ฮะ เอา <laughs> เอาคือสักจัน
เขาล่ำ
ลำอีหยังลำของฉัน
ก็ล่ำ
สักเอาปานบักจกวันนี้อุ้ย <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้ว